อุปกรณ์ให้ แต่งหน้าที่เรียนที่เราแนะนำตัวกันไปเมื่อกี้นะครับ เราจะมีเครื่องสำอางให้มีแป้งให้มีอะไรให้ คือวันนี้ อยากจะละเลงอะไรอ่ะใส่เข้าไปมีความแค้นอะไรกับใครไม่พอใจใส่มันเข้าไป มีแป้งทาหัวให้ขาวจนออกไปเลย อ่ะใครอยากจะทำอย่างนั้นบ้างใครอยากทำมาขอเสียงตบมือตบมือนะโอ้ยความแค้นมันเยอะต้องระบายออกวันนี้ เราแจกแล้วเราแจกอุปกรณ์แล้วเราแจกอุปกรณ์แล้ว ผมถามบอกสิครับเราได้อะไรไปอันแรก ฮะ
อะไร
โอ้ อันแรกเราได้อาวุธคือแป้งนะครับมันคือแป้ง อันต่อมามันไม่รู้คืออะไรแต่รับรองมันมีสีสันป้ายที่นิ้วและป้ายที่คน ที่อยู่
ไว้แต่งหน้าไงที่แบบ
มันคือไว้แต่งหน้าเขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ไม่รู้จัก อันนี้ลิปสติก มัดคารามีมัดคาร่าแล้วมีแป้งแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่เราจะให้ ปกติเราจะให้น้องๆไปเดินไป แต่งหน้าให้เขาแต่ว่า เดี๋ยวเราจะให้พี่เลี้ยงเดินมาหาทุกคนตรงหน้าแล้วก็ให้แต่งกันเราจะไม่ต้องลุกเดินเมื่อยขากัน นั่งอยู่เนี่ยแหละ <laughs> พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมยังโอ้แจกของเยอะอ่ะโอ้ อยากได้แจกอะไรไม่ใช่ก็มึงว่าแจกของให้แต่งหน้ากันเป็นเกมจะเอาแต่ของรางวัลเนอะ เดี๋ยวงานนี้เราจะตัดสินกันเองนะครับสำหรับผู้ชนะ <laughs> ว่าใครแต่ง